ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านพบกับผมอีกแล้วร้านป.รุ่งเรืองเชียงกงนะครับวันนี้ผมมีรถ 2 คันมานำเสนอลูกค้าอีกเช่นเคยนี่เริ่มจากคันแรก Isuzu D-Max นะครับนะ Highlander เกียร์ 4นะครับนะตัวนี้เป็นเกียร์ 4นี่น่าใช้มากๆเป็น 4 ประตูนะสีบานเฮาเอิญเทาแลมโบนะครับนะเทาแลมโบสีเทานะครับสีควันบุหรี่นั่นเองนะครับนะนี่คัน2 Isuzu Highlander เครื่อง 3.0 แต่ตัวนี้เป็น cab นะครับนะเป็น cab เกียร์ธรรมดานะครับนะ ยืนสวยๆเลยนะครับ2คันเลยใครที่หารถใช้งานอยู่ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆสายครอบครัวก็ได้สายบรรทุกก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับนะมาเรามาเริ่มจากคันแรก4ประตู Highlander 3.0 เกียร์ 4เริ่มจากฝั่งขวาของตัวรถเลยครับ นี่แก้มฝั่งขวาเนียนๆเลยครับแก้มฝั่งขวายางพร้อมใช้ทั้ง4เส้นเลยนะ245/70ขอบ16เอาไปใช้งานยาวๆเลยยางใช้เป็นปีผมบอกเลยนี่ คิ้วล้อก็เดิมโรงงานสวยงามนะครับนะ กระจกก็เป็นกระจกโครเมียมนะครับนะชายบันไดก็สวยงามนะครับเอาไว้เหยียบขึ้นนะครับนะ ประตูก็จะประมาณนี้นะครับนะร่องรอยอาจจะมีตามการใช้งานนะครับฟิล์มสวยงามนะครับนะนี่เปิดปิดง่ายครับ โอเคซับประตูภายในก็จะประมาณนี้ครับ ซับภายในก็จะประมาณนี้ถอดออกได้นะถ้าไม่ชอบ ถอดออกได้ครับถ้าไม่ชอบมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับนะมีไว้ดีกว่าไม่มี เม็ดอาร์ก็เดิมโรงงานนะครับนะเดิมโรงงานเลย นี่ สวยงามครับโอเคขี้ดินยังติดอยู่เลย โอเคมาประตูฝั่งขวากันครับประตูฝั่งขวาร่องรอยอาจจะมีตามการใช้งานเรื่องนี้จิ๊บๆครับนะครับนะขอแค่เครื่องมันดีมือเปิดเป็นโครเมียมนะข้างหลังนี่ ซับประตูฝั่งขวา ไม่ช้ำครับ ไม่ช้ำใช้งานได้ยาวๆไม่มีลอกไม่มีซีดนะครับนะกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนะกระจกไฟฟ้า นี่เม็ดอาร์ค ประมาณนี้ครับ สวยงามอยู่นะครับนะสวยงามเลย นี่ ยางก็พร้อมใช้ทั้ง4เส้นเหมือนที่ผมแจ้งนะครับนะ คิ้วล้อก็สวยงามนะครับ ร่องรอยอาจจะมีตามการใช้งานของเจ้าของเดิมนะครับนะ มาดูฝาท้ายกัน นี่ ท้ายก็จะประมาณนี้ โลโก้อีซูซุยังอยู่นะครับนะ เครื่อง 3.0 นี่ โอเคเรามาดูช่วงล่างกัน ช่วงล่างก็แน่นๆเลยนะครับนะ ช่วงล่างก็แน่นๆเลย ถ้าอยากให้มันขาวสะอาดสดใสก็ล้างอัดฉีดช่วงล่างเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะเดี๋ยวผมจัดการให้ โอเค ไฟส่องป้ายทะเบียนก็ออกนะครับนะ แม็กไลเนอร์ผมแถมให้ไม่ถอดครับ รถได้มาสภาพไหนผมขายไปตามสภาพนั้นนะครับนะ นี่ เอาไว้ยึดของยึดรถนะครับนะเผื่อได้มัดอะไร โอเค ฝาท้ายก็เปิดปิดง่ายครับ ไฟท้ายก็ออกปกตินะครับนะออกไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยออกปกตินะครับนะไม่ตรงไม่แตกนี่สติกเกอร์อีซูซุยังอยู่ครับ ยางก็เหมือนที่ผมแจ้งพร้อมใช้ทั้ง4เส้นนะครับนะ คิ้วล้อก็สวยงามนะครับนะนี่กระบะฝั่งซ้ายครับประตู มือเปิดเป็นโครเมียมนะก็สวยงามอยู่ครับสวยงามเลย ฟิล์มก็ กรองแสงได้ดีนะครับนะไม่ร้อนนะครับนะ ซับ ฝั่งซ้ายของประตูหลังนะครับสวยงามไม่ช้ำนะครับนะไม่ช้ำ เม็ดอาร์ค ก็เดิมโรงงานนะครับนะ เดิมโรงงานเลยนะครับนะโอเค นะประตูฝั่งซ้ายกัน ประตูฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้โลโก้ยังอยู่นะครับนะกระจกเป็นกระจกโครเมียมนะครับ ซับฝั่งซ้ายครับซับฝั่งซ้าย ผมว่าไม่ขี้เหร่นะผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับตัวนี้ถ้าไม่ชอบก็เหมือนที่ผมบอกเอาออกได้ไม่เสียหายมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับนะ นี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ เดิมโรงงานเลยสวยๆงามเนียนตานะครับนะ โอเค ซุ้มล้อโป่งก็สวยงามนะครับนะไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยออกหมดนะครับนะฝากระโปรงก็จะประมาณนี้ นะครับยืนสวยๆเลยคันนี้ นี่ กระจังหน้าไม่มีตรงมีแตกโลโก้อีซูซุยังอยู่ไฟตา ขาวสดใสนะครับนะ ไม่ช้ำนะครับนะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกไฟหน้าไฟสูงไฟตัดหมอกออกหมดนะครับระบบ ไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับนะแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับคันนี้บอกเลย เรามาดูภายในตัวรถกัน ว่าสวยไหมนะครับนะ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับเบาะ เป็นเบาะ two-tone นะครับแดงดำนี่ปักโลโก้ D-Max นะครับนะ แอร์เย็น เกียร์เข้าดีนะครับนี่ หน้าจอ เกียร์ก็เข้าได้ปกตินะครับเกียร์ four เกียร์ธรรมดาเข้าได้ปกติเลยแอร์คือเย็นเจี๊ยบซับภายในคือสวยงามมากนี่ ยังขาวสดใสสะอาดดูเลยไม่ตรงไม่แตกไม่ร้าวไม่ซีดนะครับนะ นี่ก็จะประมาณนี้ครับภายใน หลังคาก็จะประมาณนี้นะครับพวงมาลัยก็สมบูรณ์ถ้าไม่ชอบที่ครอบก็ถอดออกครับแต่ก็ ออกปกตินะครับนะโอเคมาดูเบาะ หลังกัน เข้าอาชีพก็จะสวยงามแล้วครับนะครับนะ นี่ โอเคเบาะก็เหมือนกันนะครับ ไม่คงไม่ขาดนะครับนะ two-tone two-tone เขาเรียกขาวแดงนะครับเขาเรียก two-tone นะครับนะโอเคมาสวยงาม ลุงเปิดฝากระโปรงให้หน่อย ให้ FC ดูหน่อย ให้ลูกค้าดูหน่อย คันนี้เป็น Highlander นะครับนะ4ประตูเครื่อง 3.0 น่าใช้มากๆ ใครที่หารถครอบครัวไว้เดินทางไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน คันนี้ตอบโจทย์ลุงผมยังไม่เปิดครับ <laughs> ตัวฝากระโปรง ผมบอกเลยว่ารถน่าใช้นะครับนะ ราคาที่ผมจะเปิดเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดเอาใจ FC เลย ราคาลดได้นะครับนะ โทรมาคุยกัน โทรมาคุยกันครับ เดี๋ยวเปิดให้สวยๆเลย เครื่องคือดีมากเลยนะ เครื่องคือดีมาก เหยียบโคตรติดเท้าเลย 3,000 เปลืองน้ำมันไหม มันอยู่ที่เราเหยียบนะครับนะ เราเหยียบแรง เราจะวิ่ง 40 140 150 ตลอดทาง เราเร่งเหยียบเข้าไป มันก็เปลืองครับ มันอยู่ที่เรานะครับนะ ไม่ว่าจะเครื่องไหน อยู่ที่เราชอบด้วยนะครับนะ ก็เดิมโรงงานเลยนะครับ เดิมโรงงาน แผ่นซับความร้อนก็ยังอยู่นะครับนะนี่ แผ่นเพจก็ยังอยู่ 4JJ 1 นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับนะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับคานหน้าเป็นคานหน้าเดิมนะครับนะนี่ เม็ดอาร์คยังอยู่เดิมโรงงานนะ เดิมโรงงานเลยนะครับนะ นี่ข้อบ่งใช้ นะครับนะ พอบำรุงรักษาเครื่องก็สวยงามนะครับลุงสตาร์ทให้ดูหน่อยลุง แล้วก็จะขับให้ FC ดูนะครับนะ คันนี้คือใช้งานได้ปกติเลยนะครับ รถคือขับดีมากยืนสวยมากนะครับนะสีนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆแล้วผมก็ไม่ได้หารถสภาพดีๆสภาพแบบนี้เข้ามาได้บ่อยๆนะครับนะ นี่เครื่องก็จะประมาณนี้ครับ โอเค สวยงามครับลุงเอาฝากระโปรงลงเลย ปิดฝาได้ด้วยลุง โอเค ผมบอกเลยว่าใครที่หารถใช้งานอยู่ ไม่ผิดหวังนะครับนะ Highlander แท้เครื่อง 3,000 3.0 นั่นเองสีเทา หรือสีควันบุหรี่นั่นเองนะครับนะ น่าใช้ครับน่าใช้ โอเคเดี๋ยวขับให้ดูลุงเดินหน้าเลยเอากระจกลงหน่อยลุง ไปเลยไปเลย เดินหน้าเลยลุง สวยงามนะครับยืนสวยมากเลยนะคันนี้ยืนสวยมากเลยยางก็พร้อมบรรทุกพร้อมใช้นะครับนะ นี่ โอเคลุงถอยหลังเลย เครื่องเงียบ ช่วงล่างดีเกียร์ดีนะครับนะเกียร์โฟใช้งานได้ปกตินะครับนะ หารถใช้งานอยู่บอกเลยไม่ผิดหวังถอยไปเลยลุงถอยไปเลย ถอยไปเลย พอ โอเคมาเรามาดูคันที่2กันคันนี้เป็นแคปนะเครื่อง 3.0 Highlander นะครับนะแท้นะครับนะเดิมทั้งคันเดิมโรงงานนะครับนะพร้อมใช้ รถ2คันนี้ขับมา คันนี้ขอนแก่นคันนี้อุดรนะครับนะนี่ อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกจะใช้งานแบบไหน ชอบแคปหรือชอบ4ประตูนะครับนะ อยากได้ไว้ขนของด้วย แคปก็ได้4ประตูก็ได้ขนของได้หมดนะครับนะ เครื่องสมบูรณ์เกียร์สมบูรณ์ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ไฟตาสวยงามขาวครับไฟตัดหมอกออกนะครับ กระจังหน้าสวยงามไม่แตกนะครับโลโก้อีซูซุยังอยู่นะครับนะไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟถอยออกหมดนะครับระบบไฟสมบูรณ์นะครับนี่ ยางก็ รัดด้วย บิสโตนนะครับนะยาง245นะครับนะ245/70ขอบ16ยางก็พร้อมใช้ทั้ง4เส้นพร้อมบรรทุกนะครับ มาเรามาเริ่มแก้มฝั่งขวา แก้มฝั่งขวาก็เนียนๆตานะครับนะ ไม่ตรงไม่แตกสีก็พอรับได้สวยงามนะครับนะสีดำ นี่สียอดนิยมอยู่แล้วนะครับนะนี่ โลโก้ไฮเลนเดอร์ยังอยู่นะครับนะ ออกนะไฟเลี้ยวออกหมดนะกระจกสวยงามนะครับนะประตู ไม่มีบงมีบุบเลยนะครับพร้อมใช้นะครับนะ นี่โอเคซับภายในก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ช้ำนะครับซับภายในไม่ช้ำสวยงามอยู่ไม่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับนะไม่น่าเกลียดนี่ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับนะ คาร์บอนลายไม้นี่คาร์บอนลายไม้นะครับนะคาร์บอนลายไม้ เม็ดองเม็ดอาร์คก็เดิมโรงงานนะครับโอ้โหออกโคตรยากนี่ เดิมโรงงานครับเดิมโรงงาน ผมรับประกันการันตีให้ได้ว่ารถเดิมโรงงานนะครับนะ มา โอเคกระบะฝั่งขวาก็จะประมาณนี้ครับร่องรอยก็จะมีตามการใช้งานของเจ้าของเดิมนะครับนะตามเจ้าของเดิมรถก็ถ้ารถไม่มีลงมีรอยเลยก็รถจอดแล้วครับนะครับรถซื้อมาใช้งานนะครับนะ ขอแค่หนึ่งผมบอกเลยว่าคือเครื่องดีเครื่องดีมันพาเราไปได้ตลอดนะถ้าเครื่องไม่ดีนี่ เสร็จเลยนะ โลโก้อีซูซุยังอยู่นะครับนะนี่ ไฮเลนเดอร์นะครับนะมาดูช่วงล่างกัน มียางอะไรให้ด้วยนะครับคันนี้ ช่วงล่างแน่นๆเลยแหนบแน่นๆเลยโช้คโคตรหนึบนะครับนะ พร้อมใช้ครับพร้อมบรรทุกไฟส่องป้ายทะเบียนก็ออกนะครับนะไฟส่องป้ายทะเบียนก็ออกนี่ ฝาท้ายเปิดง่ายครับ แม็กไลเนอร์ผมแถมให้ไม่ถอดรถผมได้มาสภาพไหนผมขายไปตามสภาพนั้นนะครับนะ ไม่ถอดให้ลูกค้าเลยให้ลูกค้าเอาไปใช้ยาวๆนะครับนะนี่ฝาท้ายปิดง่ายนะครับไฟเลี้ยว ไฟท้ายไฟถอยไฟเบรกออกหมดออกปกตินะครับนะนี่กันชนหลังมีมาให้กันชนหลังก็มีมาให้นะครับนะนี่แฝดแฝดครับแฝดแฝดคนละฝานี่ ใครหารถอยู่ผมบอกเลยตอบโจทย์คักๆล่ะ บอกเลยว่าผิดหวังนะครับนะราคาเดี๋ยวผมเปิดให้ FC เลย เรามารีวิวตัวรถภายนอกก่อนนี่ยางก็พร้อมใช้ทั้ง4เส้นล้อเป็นล้อแม็กนะครับนะ สวยงามครับ ฝาปิดน้ำมันนะครับนะก็เป็นโครเมียมนะครับนี่ New D-Max นะครับนะ นี่ก็จะประมาณเดิมโรงงานครับเดิมโรงงานผมบอกเลย ซุ้มล้อเนี่ย สวยงามครับชายบันไดก็มีให้ไว้เหยียบนะครับนะ โอเค ซับภายใน ฝั่งซ้ายสวยงามครับคาร์บอนเป็นคาร์บอนลายไม้นะครับนะ เม็ดองเม็ดอาร์คก็โอ้โหโคตรยาก <laughs> เดิมโรงงานนะครับนะเดิมโรงงานยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ บ่งบอกถึงรถเดิมครับโอ้นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับแก้มฝั่งซ้ายก็สวยงามโลโก้ไฮเลนเดอร์ก็ยังอยู่นะครับนะ รถสูงน่าใช้ครับน่าใช้น่าใช้ผมบอกเลย คันนี้เครื่อง 3.0 Isuzu Highlander 3.0 นะครับนะ ตัวสูง นี่น่าใช้ครับเปิดฝากระโปรงเลยลุงให้ FC ดูให้ลูกค้าดูห้องเครื่อง เครื่องพร้อมใช้ทั้งสองคันเลยนะเหยียบโคตรติดเท้าผมบอกเลย ใครที่หารถใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับ โอเคเรามาชมห้องเครื่องกันก่อน คันนี้ได้เป็นแบตลูกใหม่นะแบตลูกใหม่ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้อาจจะมีแสงเข้านิดหน่อยนะครับนะ คานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมนะครับนะเดิมแผ่นเพจก็แผ่นเพจเดิม 4JJ1 นะครับนะเครื่อง 3,000 นะครับนะ โล สวยงามนะครับนะเม็ดองเม็ดอาร์คปกติครับยังอยู่นะครับนะ นี่ เม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็ยังอยู่นะครับนะนี่ สวยงามครับนี่ เม็ดอาร์ค ข้อบำรุงรักษานะครับนะ ยังอยู่คำเตือนนะครับ โอเคลุงสตาร์ทเลย แล้วก็จะขับให้ FC ดูนะครับนะ ขับให้ FC ดู ภายในคันนี้ก็คือสวยเลยนะครับนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูผมขอถ่ายเครื่องก่อนนะครับ นี่เครื่องติดดีนะครับนะเงียบนะครับนะ แอร์คือเย็นเจี๊ยบเลยนี่ สวยงามครับ ลุงเอาฝากระโปรงลงเลยลุง รถพร้อมใช้ทั้งสองคันเลยนะครับนะแฝดคนละฝาแฝดคนละฝาเดี๋ยวผมพาไปดูภายในก่อน ลืมพา FC ดู แอร์คือเย็นเจี๊ยบนะคาร์บอนก็เป็นคาร์บอนลายไม้นะครับนะคาร์บอนก็เป็นคาร์บอนลายไม้สวยงามครับคอนโซลก็สวยงามนะครับนะ คอนโซลคือสวยงามเลย สวยงามเลยครับเบาะก็จะมี ขาดเล็กน้อยตามการใช้งานนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามอยู่ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับนะไม่ขี้เหร่นะโอเคลุงขับให้ FC ดูหน่อย เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังให้ลุง ยืนสวยๆเลยนะ ผมบอกเลย นี่ คันนี้ 4 ประตู คันนี้แคปนะครับนะ มาเลยลุง มาเลย เครื่องยนต์คือเงียบมากนะครับนะ เงียบมาก เบรกเลยลุง เบรก เบรก ไป ถอยหลังลุง เข้าที่เดิมเลยครับ เดี๋ยวเปิดราคาให้ FC สวยๆ งามๆ เลยนะครับนะ สภาพตัวจริงคือสวยงามมากนะครับนะ คือสวยงามมาก ใครบอกเลยได้ไปไม่ผิดหวัง รถผมไม่ได้หามีเข้ามาบ่อยๆ นะ สภาพนี้ นี่ ถอยอีกลุง ถอยอีกครับ ถอยอีกครับ ถอยอีกลุง ถอยอีกลุง พอครับลุง โอเค นี่ คันนี้คันแรก ผมจะเปิดราคาแล้วนะ ซื้อให้ทัน ซื้อให้ไวนะครับนะ ซื้อให้ทัน ซื้อให้ไวเลย คันแรก Isuzu D-Max นะครับนะ Highlander 4 ประตู ตัวสูงนะครับนะ เครื่อง 3.0 ผมขอเปิดราคาที่ 169,000 บาท 169,000 บาทนะครับนะ คันแคป Highlander สูง เครื่อง 3.0 คันนี้ผมขอเปิดที่ เอาส่ำใดดีเนาะ 149,000 บาท 149,000 บาท ถูกใจราคาไหนโทรมาคุยกัน โทรมาคุยกัน ผมบอกเลยไม่ผิดหวังนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นโฟร์นะ Highlander 4 ประตูโฟร์ ตัวนี้เป็นไม่มีโฟร์ เกียร์ธรรมดานะครับนะ พร้อมใช้ทั้งสองคันเลย ผมการันตีให้ เครื่องสวยงาม ภายนอกภายในสวยงามนะครับนะ นี่ โอเค ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกง เพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับนะ ไม่สะดวกมาวิดีโอคอลมา แอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับนะ อยากดูสีรถเพิ่มเติม จุดไหนที่ผมรีวิวไม่ชัดเจน ขอดูเพิ่มเติมวิดีโอคอลได้ตลอดเวลานะครับนะ นี่ เอาใจ FC ไปเลย ราคานี้ผมบอกเลยอยู่ไม่นาน ลูกค้าที่โทรเข้ามารอบที่แล้วไม่ทัน โทรให้ทัน โทรให้ไวนะครับนะ อยู่ไม่นานนะครับ ราคานี้รถพร้อมใช้นะครับนะ โอเค สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ